ชุด control ชุดนอนนานะครับ ชุดสำเร็จพร้อมใช้งานนะครับ ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยอินเวอร์เตอร์ สามพัน วี เอ นะครับ แล้วก็ตัวเบรกเกอร์ DC นะครับ แล้วก็ตัวกันฟ้าผ่านะครับ ชาร์จเจอร์ สามสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ DC นะครับ พร้อมไฟโชว์สถานะนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นเนี่ยครับ ที่ชาร์จ USB แล้วก็ที่เสียบแจ็ค DC นะครับ อุปกรณ์ DC พวกหลอดไฟพวกนี้นะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นที่เสียบแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นเต้ารับเสียบนะครับ นี่จะเป็นพัดลม DC นะครับ ก็แบตเตอรี่ดิฟ-เจลสำหรับโซล่าเซลล์โดยตรงนะครับ แบบนี้ครับผม ของที่ผมเตรียมมาให้ก็คือนี่นะครับ ไอ้ที่เสียบต่อแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ต่อกับแผงมาหาตู้ control นะครับ ไอ้นี้ยาว สิบ เมตรนะครับ แล้วก็แจ็ค DC นะครับ ไม่ให้กำลัง test นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดพัดลมดูครับ อันนี้เป็นพัดลม DC นะครับผม พัดลม DC ประหยัดไฟครับ ประหยัดกว่าพัดลมไฟบ้านห้าเท่าครับผม ตัวนี้กินไฟน้อยครับ แต่ความเย็นนี่ น่าจะไม่น้อยกว่าไฟบ้านแน่นอนครับ เผลอๆแรงกว่าด้วยครับผม อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟที่ผมต่อไปให้นะครับ ผมต่อไปให้สามหลอดนะครับ ก็คือสองหลอดยาวสิบเมตรนะครับ รวมๆยาวเกือบสามสิบเมตรนะครับ ก็คือสองหลอดนี่สายยาวสิบเมตรนะครับ สองหลอด แล้วก็อีกหลอดหนึ่งยาวห้าเมตรนะครับ ก็ไปติดตั้งได้เลยนะครับ สาย บี ซี จี อย่างดีนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ นี่ผมต่อไปให้แล้วปึ๊บนะครับ แล้วก็เลือกเปิด เปิดได้เลยครับ เอาไปติดตั้งได้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยครับ สามหลอดนะครับ อันนี้เป็นแจ็ค DC นะครับ อันนี้เป็นแจ็คพัดลมนะครับ ถอดปุ๊บเนี่ยครับ พัดลมหยุดทำงานนะครับผม อันนี้เป็นแจ็คหลอดไฟนะครับ ปุ๊บ ดูนะครับ นะครับ หลอดไฟก็หยุดทำงานนะครับ ถ้าจะใช้งานก็เสียบ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบทิ้งไว้ก็ได้ครับผม แล้วหลอดไฟมาปิดตรงนี้เอาก็ได้นะครับ มาปิดตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ครับผม โอเคครับ นี่ก็พัดลมนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าดูนะครับ ไฟ เอ ซี โอเคครับผม เดี๋ยวผมเอาลูกหมูมาลองนะครับ ครับ เราลองใช้กับลูกหมูดูนะครับ นี่ลูกหมูกินไฟที่หนึ่งพันวัตต์นะครับ ประมาณน่าจะหนึ่งพันวัตต์แต่ว่าโนโหลดก็ประมาณนี้ครับผม เราลองใช้กับลูกหมูดูนะครับ ปิดพัดลมก่อน เราก็เสียบด้านข้างได้เลยนะครับ เสียบ ปุ๊บ โอเคครับผม ผมมาลองเปิดใช้งานลูกหมูนะครับ ครับผม ประมาณนี้ครับผม ตัวอินเวอร์เตอร์ สามพัน วี นะครับ สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ส่งให้ คุณพี่ลูกค้านะครับ ครับ ขอบคุณครับ